โดยภายในงานนะคะ คณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงหลวงพ่อ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายอาสาฬหประทีป โดยประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีก็ได้น้อมถวายโคมอาสาฬหประทีปและจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นก็เป็นพิธีหล่อเทียนพรรษา โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรเคน เหง่าศรีวัด และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทราวราวงศ์ นอกจากนี้นะคะ ท่านประธานหล่อเทียนพรรษาก็ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต และหล่อเทียนเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้หล่อเทียนพรรษา และในโอกาสนี้ พระมหาประภาส ปภาโส ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้ธรรมะ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา พร้อมทั้งนำพิธีจุดอาสาฬหประทีป และพิธีจุดประทีปแปรอักษร ถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งในการนี้นะคะ พระมหาวิโรจน์ ญาณวิโรจโนค่ะ ท่านก็ได้นำนั่งสมาธิ และอธิษฐานจิตภาคภาษาอังกฤษค่ะ ให้กับชาวท้องถิ่นที่มาร่วมงานจุดประทีปแปรอักษรด้วยค่ะ ซึ่งงานในวันนั้นนะคะ ทุกท่านก็ต่างปลาบปลื้มปิติที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับท่านเจ้าภาพและคณะกัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุค่ะ ก็เป็นภาพสวยๆนะคะ ที่วัดพระธรรมกายก็มีการจุดโคมนะคะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลนะคะ ก็มีการจุดโคมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีการแปลอักษรด้วยนะคะ ก็เป็นภาพธรรมจักรนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ <coughs> แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ